วัสดุปลูกจากมูลไส้เดือน ชุมชนบ้านน้อย ชุมชนเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี เป็นชุมชนที่สืบสานภูมิปัญญาการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อนำมูลของมันมาทำวัสดุปลูก ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าสำหรับการทำสวนและการเกษตรอย่างดี การทำวัสดุปลูกจากมูลไส้เดือน เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพ มูลไส้เดือน อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อพืช ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโต และผลผลิตของพืชได้เป็นอย่างดี กิจกรรมการทำวัสดุปลูกจากมูลไส้เดือน เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตไส้เดือน และประโยชน์ของมูลไส้เดือน ผู้ใหญ่จะได้เรียนรู้วิธีการทำวัสดุปลูกจากมูลไส้เดือนอย่างถูกต้อง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับการทำสวนที่บ้าน หรือฟาร์มของตนเอง กิจกรรมการทำวัสดุปลูกจากมูลไส้เดือน เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ชุมชนบ้านน้อยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และการเรียนรู้ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิต และภูมิปัญญาของชุมชนบ้านน้อย อีกทั้งยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ ของวัสดุปลูกจากมูลไส้เดือนอีกด้วย เชิญชวนมาสัมผัสวิถีชีวิตและภูมิปัญญา เรียนรู้วิธีการทำวัสดุปลูกจากมูลไส้เดือน ทรัพยากรที่มีประโยชน์ต่อพืชและสิ่งแวดล้อมได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านน้อย